สวัสดีค่ะ วันนี้กินตามมี Channel นะคะ ก็ จะมาสาธิตวิธีการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ วันนี้จะสาธิต2ระบบเลยนะคะ เป็นระบบน้ำวนนะคะ ที่ปลูกในรางแบบนี้นะคะ แล้วก็มีระบบน้ำนิ่งนะคะ ที่ปลูกในกล่องโฟมนะคะ ก็อันนี้สาธิตสำหรับคนที่ปลูกผักกินที่บ้านนะคะ ก็มาดูวิธีการนะคะว่าทำยังไงบ้างนะคะ วันนี้ เราก็มีต้นอ่อนนะคะที่เป็นต้นกล้าค่ะ ที่เราเพาะไว้แล้วจากคลิปที่แล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าต้นกล้าของเราเนาะ นี่ค่ะ นี่เป็นต้นกล้านะคะที่ เราเพาะไว้เนาะแล้ว เราก็จะเอามาลงรางปลูกวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรางปลูกก่อนเนาะ รางปลูกนะคะ เรามีระบบน้ำวนเนาะเป็นท่อรางปลูกแบบนี้นะคะ แบบนี้เนาะแล้วก็ใส่น้ำแบบนี้นะคะ มีปั๊ม น้ำตัวเล็กนะคะ มีหัวจ่ายแล้วก็มี รางปลูกนะคะ มีรางรับน้ำแบบนี้ค่ะ นี่นะคะสำหรับ เป็น โต๊ะปลูกเนาะส่วนระบบน้ำนิ่งนะคะ รอบนี้เราใช้เป็น กล่องนะคะ กล่องนี้นะคะที่เจาะรูแบบนี้ เพราะว่าปกติเราใช้เป็นกล่องเราเคยใช้เป็นกล่องอนุบาลมาก่อนนะคะ ก็เลยเป็นกล่องเก่าที่เราเคยปลูกมาแล้วนะคะ เราเอามาประยุกต์ใช้นะคะ เราจะปลูกแค่กล่องละ6ต้นพอนะคะ เรามาดูวิธีการ ที่เราจะนำต้นอ่อนนะคะ ใส่ถ้วยปลูกเนาะมาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงบ้างนะคะ ค่ะสำหรับวิธีการนะคะที่เราจะ นำต้นอ่อนนะคะ ไปลงรางปลูกแล้วก็ลงกล่องเนาะเราจะมีถ้วยปลูกนะคะ วันนี้เราใช้เป็นระบบถ้วยเนาะแต่ฟาร์มใหญ่ๆบางฟาร์มนะคะ ก็จะไม่ใช้ถ้วยก็มีนะคะ เป็นการประหยัดต้นทุนเนาะเรานะคะรากตรงนี้นะคะ ก็เขาจะมีความยาวเนาะแล้วเขาจะสมบูรณ์นะคะ เราก็พยายามอย่าให้รากนะคะ โดนกระทบเนาะเราจะสอด จากข้างล่างนะคะ ขึ้นไปแบบนี้นะคะ หลีกเลี่ยงการโดนรากให้มากที่สุดนะคะ รอบนี้เราปลูกมี ผักคอสนะคะ green cos มี red oak นะคะ มี butterhead ค่ะ แล้วก็มี green oak ค่ะ มี4ชนิดนะคะ อันนี้เป็นคลิปสำหรับคนที่ จะปลูกผักทานที่บ้านนะคะ ที่เป็นผักสลัดไฮโดรเนาะ เราก็สามารถหาอุปกรณ์นะคะ อย่างพวกกล่องโฟมอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นโต๊ะปลูกราคาแพงๆก็ได้นะคะ รอบนี้เราสาธิตการอนุบาลผักนะคะ ก็คือในถาดเพาะเลยนะคะ เราไม่ได้เอาลงอนุบาลนะคะ คือเรา อนุบาลในถาดเพาะแล้วก็ขึ้นโต๊ะปลูกไปเลยนะคะสำหรับ จะได้ไม่ยุ่งยากสำหรับคนที่ปลูกทานที่บ้านนะคะ วิธีเพาะก็จะมีคลิป เก่าๆนะคะ ย้อนกลับไปดูได้นะคะ มีสอนวิธีการเพาะเนาะไว้ให้นะคะ นี่ค่ะ ผักที่เราปลูกที่จะขึ้นโต๊ะในวันนี้นะคะ ก็อายุก็ประมาณ 25 วันนะคะ น่าจะ 25 วันนะคะ รุ่นนี้ ต้นกล้านะคะ ความสมบูรณ์ของเขาหน้าร้อนนะคะ ตอนนี้เราปลูกเป็นเดือน เมษาพฤษภาเนาะ ก็คุณภาพของเขานะคะ ก็จะไม่เท่ากับหน้าหนาวนะคะ แต่เราก็สามารถปลูกกินได้ค่ะ เพราะว่าเราปลูกปริมาณไม่เยอะนะคะ ปลูกไว้กินตามครัวเรือนได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราซื้อทานนะคะ ก็ ช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ราคาผักชนิดนี้แบบนี้ก็คือราคาจะสูงมากนะคะ เพราะว่าฟาร์มใหญ่ๆเองอะค่ะ ก็อาจจะปลูกไม่ได้ไม่ทันตามความต้องการของลูกค้านะคะ ทำให้ราคาผักอะจะพุ่งสูงมากในช่วงนี้นะคะ นี่นะคะเราก็ได้ผักที่เรา ใส่ในถ้วยปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอามาหย่อนลงในกล่องนะคะ ที่เราเตรียมไว้เนาะ เราจะลงแค่กล่องละ6ต้นนะคะ เพราะว่าเวลาที่เขาโตนะคะ เขาก็จะเป็นพุ่มนะคะ เขาจะได้ไม่เบียดกันมาก น้ำตรงนี้เราก็ผสม ธาตุอาหารนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเลือกต้นที่รากยาวๆหน่อยนะคะ ลงในกล่องโฟม ค่ะแล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นระบบน้ำวนนะคะ เราก็จะลง น้ำวนเราอาจจะลงได้ไม่เต็มโต๊ะนะคะ เพราะว่าต้นกล้าที่เราเพาะมาเนาะ มีจำนวนจำกัดนะคะ เราก็จะลง ไปปลายรางนะคะ เพราะว่าต้นรางนะคะ น้ำเขาก็จะพุ่งแรงนะคะ แล้วก็ รากผักเราก็อาจจะเสียหายได้นะคะ ก็จากคนที่ปลูกนะคะ หลายๆท่านเนาะก็จะบอกว่าการปลูกหน้าร้อนนะคะ แล้วก็สำหรับ อากาศแบบ ประเทศไทยเลยนะคะ ก็ ระบบของ น้ำนิ่งน้ำลึกนะคะ อาจจะเป็นระบบน้ำลึกแล้วก็แบบวนนะคะ อันนั้นจะเหมาะสำหรับการปลูกในประเทศไทยมากที่สุดเลยนะคะ ก็คืออาจจะเป็นโต๊ะแบบนี้นะคะ โต๊ะแบบนี้แล้วก็เราใส่ปั๊มน้ำนะคะ น้ำวนเนาะจะทำให้ปริมาณน้ำอะค่ะ เวลารากผักเราโตนะคะ เขาก็จะได้มีพื้นที่แช่น้ำเยอะๆนะคะ น้ำเขาก็จะได้เย็นแล้วก็ทำให้รากผักเราสมบูรณ์ แล้วก็ผักก็จะได้โตเร็วนะคะ แต่ถ้าเป็นระบบน้ำวนที่น้ำน้อยๆ หน้าร้อนแบบนี้ก็อาจจะผลผลิตนะคะ อาจจะไม่ดีเท่าที่ควร เพราะว่า น้ำบนรางของเรานะคะ จะร้อนมากนะคะ ในตอนกลางวันเนาะ มานี่ ฝั่งนั้นเอาใส่เลย นี่นะคะ โต๊ะ บนโต๊ะเนี่ยก็อาจจะได้ไม่เต็มโต๊ะนะคะ ค่ะเท่านี้นะคะเราก็เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะคะจะมาทยอยลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะว่าระบบน้ำวนนะคะที่เราปลูกบนโต๊ะนี้เนาะแล้วก็ระบบน้ำนิ่งนะคะที่เราปลูกในกล่องนะคะ หน้าร้อนแบบนี้เนาะปลูกแบบไหนนะคะผักจะเจริญเติบโตดีกว่านะคะเดี๋ยวจะทยอยให้ดูนะคะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆเลยนะคะพัฒนาการของเขาในแต่ละอาทิตย์นะคะแต่ละอาทิตย์แต่ละวันนะคะที่เขาอยู่บนโต๊ะที่เขาได้รับธาตุอาหารเต็มที่แล้วนะคะ ค่า EC นะคะของธาตุอาหารที่เราใส่ลงไปในน้ำเนาะตอนที่เราเลี้ยงบนโต๊ะแล้วก็เลี้ยงที่เราจะพร้อมให้มันเจริญเติบโตเต็มที่แบบนี้นะคะก็จะอยู่ที่ 1.6 ถึง 1.8 นะคะค่า EC เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผักที่เราปลูกไว้นี้นะคะจะสวยงามแค่ไหนนะคะ ค่ะนี่นะคะก็เป็นผักที่เราเอาลงกล่องไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นระบบน้ำนิ่งนะคะบางคนนะคะก็อาจจะใช้หัวออกซิเจนนะคะ ใช้หัวออกซิเจนมาหย่อนนะคะเพื่อให้เขามีออกซิเจนเพิ่มขึ้นเนาะ ก็ได้นะคะ เขาก็จะโตเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็แบบนี้ก็คือระบบน้ำวน ระบบน้ำวนแล้วก็เขาก็จะมีออกซิเจนอยู่แล้วนะคะอยู่ ในน้ำที่เขาวนไหลตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ
แปลงไว้ใส่ละแม่
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะ อันนี้ก็แนะนำนะคะสำหรับใครที่ชอบปลูกผัก ใครที่ชอบปลูกผักใครที่อยู่บ้านอยากปลูกผักทานนะคะ แบบนี้ก็ ดีนะคะใครที่แบบไม่มีพื้นดินในการปลูกนะคะเราก็สามารถปลูกบนกล่องโฟมปลูกบนรางปลูกบนของที่แบบเราใส่น้ำปลูกแบบนี้ได้นะคะธาตุอาหาร AB นะคะก็มีตามอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ทุกอย่างนะคะก็คือมีให้เลือกสรรกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะสมัยนี้นะคะ ค่ะสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตาม คลิปนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ